โจทย์ข้อที่ เก้า นะครับ เขาให้หาอะไร molality ของสารละลายที่มีเมทานอล หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กรัม ในน้ำ หนึ่งร้อยแปด กรัม คือเท่าใด อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ยาก เราวาดรูปก่อนเพื่อความชัดเจน ก็คือเรามีน้ำตรงนี้เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยแปด กรัม แล้วก็มีเมทานอล ซี เอช สาม โอ เอช หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กรัม อ่ะ สารละลายของเราเนี่ยก็คือเมทานอลมันจะละลายในน้ำนะครับ ก็คืออันนี้เป็นกรณีที่เราจะเห็นว่าไอ้ตัวถูกละลายมีปริมาณมากกว่าตัวทำละลาย อ่ะโอเค พอเรามองในลักษณะแบบนี้แล้ว สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาคือสูตรในการหา molarity molarity คือ molal เนาะ M จะเท่ากับโมลของตัวถูกหารด้วยมวลตัวทำโดยที่หน่วยด้านล่างจะต้องเป็นกิโลกรัม ดังนั้นเราแทนค่าเข้าไป แทนค่าน้ำกับเมทานอลใช่ไหม ข้างบนตัวถูกจะต้องเป็นเมทานอลก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กรัม อันนี้เป็นกรัมใช่ไหมครับ แต่ต้องเปลี่ยนให้เป็นโมล ดังนั้นมันจะหารด้วย molar mass ก็คือ สามสิบสอง กรัมต่อโมล อ่ะ อันนี้คือข้างบน ส่วนข้างล่าง มวลของตัวทำ เขาบอกน้ำเท่าไหร่ น้ำ หนึ่งร้อยแปด กรัม อ่ะ หนึ่งร้อยแปด กรัม เปลี่ยนเป็นกิโลกรัมก็หารด้วย หนึ่งพัน กรัมต่อกิโลกรัม เพราะนั้นเกิดการตัดหน่วย อ่ะ ตรงนี้ตัดกันเหลือเป็นโมล อันนี้ตัดกันเหลือเป็นกิโลกรัม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเขียนตัวเลขให้มันดูง่ายนิดหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวย้ายตรงนี้มาฝั่งนี้เนาะ ก็จะได้ว่า m จะเท่ากับ หนึ่งสองแปด หารด้วย สามสิบสอง และก็คูณด้วย หนึ่งพัน ส่วนด้วย หนึ่งร้อยแปด อ่ะ ข้างล่าง หนึ่งร้อยแปด ตามนี้ เมื่อกดเครื่องคิดเลขนะครับ เราจะเห็นว่าไอ้ข้างบนที่เป็นอันนี้ อันนี้คือโมล ส่วนอันนี้ ก็คือ หนึ่ง ส่วนกิโลกรัม อันนี้คือหน่วย เราก็จะได้คำตอบออกมาเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ โมล อ่ะ ประมาณนี้